ผมจะพูดอย่างนี้นะว่าเริ่มต้นจากการจัดแบ่งประวัติศาสตร์ของจีน นะครับ มันมีแบ่งเป็น 2-3 ยุคด้วยกัน 3-4 ยุค ยุคตำนานนะครับ ยุคตำนานนี้คือหมายว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีหลักฐานประวัติศาสตร์อะไรเลย เป็นเรื่องปรัมปรามีอภินิหารนะครับ ทีนี้ไอ้ช่วงปลายของยุคตำนานเนี่ย มันเริ่มเชื่อมต่อคล้ายๆกับว่ามีหลักฐานบ้างเล็กน้อยแต่ว่ายังยืนยันอะไรไม่ได้ เสร็จแล้วยุคที่สองก็คือยุคต้นประวัติศาสตร์ ยุคต้นประวัติศาสตร์นี้หมายถึงว่ามันมีบันทึกเป็นเรื่องเป็นราวใครเป็นกษัตริย์มีกี่ราชวงศ์ มันก็มีทั้งหมด3ราชวงศ์ Prehistory นะฮะต้นประวัติศาสตร์คือเซี่ยซางโจว นะครับ ทีนี้พอหมดจากยุคต้นประวัติศาสตร์เนี่ยจีนเริ่มเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ จริงๆในสมัยฉินซีฮ่องเต้ เกณฑ์การชี้วัดก็คือว่า ฉินซีฮ่องเต้เนี่ยสามารถรวบรวมจีนเป็นแผ่นดินเดียวกันได้นะฮะเป็นประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์นี้ อยู่มาจนกระทั่ง ราชวงศ์ชิงล่มสลายเมื่อ100 กว่าปีก่อน ที่เมื่อกี้อาเหลียงเขาพูดถึงดร.ซุนยัตเซน ปฏิวัติเข้าสู่ ระบอบสาธารณรัฐนะครับ ไอ้นี้เป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์สมัยใหม่ละนะครับประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยจะอธิบายมาจนกระทั่งจีนเป็นคอมมิวนิสต์ในปี 1949 ฉะนั้นที่ผมพูดแบ่งอย่างนี้เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนนะว่าเขาแบ่งกันอย่างนี้ ทีนี้ขอย้อนกลับไปยุคตำนานที่ผมบอกว่ามันเป็น ปรัมปราอภินิหารเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องเล่ามากมายเลย มีเทพมีอะไรเนี่ย จนกระทั่งมาถึงช่วงปลายของยุคตำนานเนี่ย มันมีกษัตริย์อยู่3องค์นะฮะคือเหยาซุ่นหวี หวีนี่คือคนที่เรากำลังมาดูนะครับ เหยาซุ่นหวีเนี่ย แต่ละคนก็จะสร้างวีรกรรม เป็นที่จารึกอะไร ให้มีการบอกเล่ากันนะครับ ทีนี้ผมก็ขอมาโฟกัสที่ตัวของหวี นะครับ เมื่อกี้นี้อาเหลียงบอกว่าหวีเนี่ย บทบาทความสำคัญของเขาคือการแก้ปัญหาน้ำท่วม นะครับ น้ำท่วมนี้เนี่ย ในถ้าเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้มันท่วมใหญ่มากนะฮะใหญ่มากเลยคือหมายความว่าแต่อาเหลียงเขาบอก20 ปีจริงๆที่ผมอ่านมาคือ13 ปี ใช้เวลา13 ปีซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานมาก แสดงว่ามันต้องแบบ ท่วมแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับ แล้วหลังจากที่หยีเนี่ยเขาแก้ปัญหานี้ได้เขาก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับ ก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยุค ต้นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุค ไม่ใช่ยุค เป็นคนสุดท้ายของยุคตำนานนะฮะแล้วเข้าสู่ยุคต้นประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งที่ผมว่ามีอยู่3ราชวงศ์เซี่ยซางโจว ทีนี้ กลับมาที่ตัวหยี่เนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยุคตำนานนะครับแล้วการที่เขาถูกเลือกให้มาเป็นกษัตริย์เนี่ยก็เพราะว่า เขามีผลงานในการแก้ปัญหาน้ำท่วม นะครับ ทีนี้ ไอ้บันทึกตรงนี้เนี่ยคนจีนก็เชื่อมาเป็นเวลาหลายพันปี เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเพราะผมบอกแล้วไงมันเป็นยุคตำนานปรัมปรา ทีนี้ พอยที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเล่าในวันนี้ก็คือว่า เมื่อ10 กว่าปีก่อน รัฐบาลจีนนั้นซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนี่ผมเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมนะเขาให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์มาก นะครับ เขาตั้งคำถามว่า ไอ้หวีเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วม แสดงว่ามันต้องเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ นะครับขึ้นมาในประเทศจีนเนี่ยแล้วใช้เวลาแก้ปัญหาถึง13 ปีนะครับ ด้วยเหตุนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ย จึงรวบรวมเอานักวิทยาศาสตร์นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์เนี่ย ทั้งของจีนและของตะวันตก มาร่วมกันสืบค้นกันว่า เฮ้ยประเทศจีนมันเคยเกิดน้ำท่วมด้วย นะครับเพื่อที่จะบอกว่าเพราะว่า ในทางวิชาการเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีหลักฐานยืนยัน เขายังไม่นับว่ามันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับฉะนั้น รัฐบาลจีนซึ่งให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ก็ยอมลงทุนตรงนี้ ในการสืบค้นว่าถ้าสมมติคุณเจอว่า เมืองจีนเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่จริงๆก็แสดงว่า เรื่องของหยีนี่เป็นเรื่องจริง นะครับ การศึกษาวิจัยนี้ใช้เวลา9 ปีนะครับจนกระทั่งมาเมื่อ 6-7 ปีก่อน ก็ได้ผลสรุปว่าเมืองจีนเนี่ยเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่เรื่องนี้ที่ผมตื่นเต้นมากเพราะอะไร เขาค้นพบที่ไหน ค้นพบแถวชิงไห่ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกออกไป นะครับเป็นที่ แม่น้ำแยงซีเนี่ยไหลมา ทีนี้สิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่าไอ้ตรงชิงไห่เนี่ย มันแม่น้ำแยงซีเนี่ยมันไหลโดยที่สองฝั่งเนี่ยมันเป็นขุนเขา สิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่า ในช่วง 4,000 ปีก่อนซึ่งตรงกับถ้านับเวลาตรงกับสมัยของหวีเนี่ย มันได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่
อืม
ใหญ่แบบมโหฬารเลยก็คือว่า ทำเอาภูเขาที่อยู่สองฝั่ง
อืม
ของแม่น้ำแยงซีเนี่ยแลนสไลด์ลงมา
อืม
แลนสไลด์ลงมาแล้วกั้นแม่น้ำแยงซีเอาไว้ กลายเป็นเขื่อนธรรมชาติ เขื่อนธรรมชาตินี้เนี่ยมีความสูง150 เมตร ความยาวของเขื่อน15 กิโลเมตร เราลองนึกภาพดูนะ15 กิโลเมตร ฉะนั้น แม่น้ำแยงซีก็เลยไหลไม่ได้ ไหลไม่ได้มันก็อั้นอยู่ตรงเหนือเขื่อน นะครับ ทีนี้ เขาก็ค้นพบอีกว่าคือมันอั้นนานๆไงและเขื่อนนี้มันไม่ใช่เขื่อนที่มนุษย์สร้างและน้ำมันระบายไม่ได้ มันอั้นไว้ถึง6 เดือน 6 เดือนนี้เนี่ยนะครับ มวลน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนเนี่ย15 ลูกบาศก์กิโลเมตร ขอย้ำนะเราจะคุ้นชินกับคำว่าลูกบาศก์เมตร ใช่ไหมที่วันปี54ที่เราน้ำท่วมอ่ะเขาจะบอกว่ามวลน้ำกี่ลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เมตรไอ้นี้กิโลเมตรนะ เราลองจินตนาการว่า15ลูกบาศก์กิโลเมตรเนี่ย มันขนาดไหน เพราะฉะนั้นหลังจากที่มันอั้นมาเป็นเวลา6 เดือนเนี่ยและเขื่อนนี้มันเป็นเขื่อนธรรมชาติ มันก็อั้นไม่ไหว เขื่อนนั้นพังทลายเลย แล้วไอ้มวลน้ำ15ลูกบาศก์กิโลเมตรเนี่ย ก็ไหลท่วม ทั้งประเทศจีนเลย
อืม
ท่วมทั้งประเทศจีนเพราะฉะนั้น ไอ้นี้เป็นสิ่งที่ ฝ่ายจีนและตะวันตกเขาตกใจมากว่าโอ้โหแสดงว่าเรื่องหวีเนี่ย มันมีเค้าความจริง แต่ว่ากลุ่มนักวิชาการเหล่านี้เขาประกาศแถลงข่าวออกมาเรื่องนี้นะเขาก็ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องสืบค้นต่อไปเพราะว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ อันเนื่องจากแผ่นดินไหวแล้วมาปิดกั้นแม่น้ำแยงซี นะครับ สิ่งที่เขารอคอยที่จะต้องสืบค้นต่อไปก็คือว่า เนื่องจากน้ำท่วมใหญ่เนี่ย มันพัดเอาสิ่งที่เราเรียกว่าโบราณวัตถุ หายเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะยืนยันเนี่ยนะมันต้องถ้ามันมี โบราณวัตถุให้เราค้นพบเนี่ย มันก็จะยิ่งเป็นการยืนยันว่าเรื่องของยุคตำนานนะเรื่องของหยีนะก็น่าจะเป็นเรื่องจริง ทีนี้ปรากฏว่า ตอนที่น้ำมันท่วมเนี่ย มันก็กวาดเอาหมู่บ้านหรือชนเผ่าต่างๆเนี่ย แล้วก็รวมทั้งสิ่งของข้าวของเครื่องใช้อ่ะ ไปกระจุกตัวอยู่ตรง หมู่บ้านหนึ่งซึ่งชื่อหมู่บ้านเอ้อหลี่โถ เอ้อหลี่เถา ทีนี้พอนักโบราณคดีไปค้นใช่ไหมก็พบว่าไอ้เอ้อหลี่โถเนี่ย อายุของมันเท่ากับยุคสมัยของหวี นะครับแต่ก็ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอีกว่าลำพังแค่เอ้อหลี่เถาเนี่ย ก็ยังมีไม่มากพอที่จะยืนยันได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ การค้นพบครั้งนี้เนี่ย สำหรับที่จะมาโดยเฉพาะในเรื่องที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็เกิดเขื่อนธรรมชาติเนี่ย สำหรับในวงวิชาการแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเพื่อจะยืนยันว่าเรื่องของยุคตำนานที่เล่ากันปรำปราเนี่ยนะใช้เวลาแก้ปัญหาน้ำท่วมถึง13 ปีเนี่ยมันมีเค้าความจริงแล้ว นะครับฉะนั้นสิ่งที่เรารอคอยต่อไปก็คือว่า ถ้าเกิดเจอโบราณวัตถุ มากกว่านี้นะฮะเห็นชีวิตความเป็นอยู่อะไรของผู้คนในยุคนั้นเนี่ย 4,000 ปีก่อนเนี่ยมากกว่านี้ มันก็จะยิ่งเป็นการยืนยันว่า สิ่งที่บอกว่ายุคตำนานผมบอกพวกเราว่ามันปรำปรานะไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเฮ้ยมันชักเป็นเรื่องจริง
อืม
นี่เฉพาะหยี่คนเดียวนะเพราะผมบอกมีกษัตริย์3องค์อ่ะเหยาซุ่นหยี่ ฉะนั้น เหยากับซุ่นนี้โอ้คงยากอะใช่ไหมที่จะไปหาหลักฐานอะไรนะครับ ไอ้นี้ก็ทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเรื่องของต้าหยี่ ก็มีเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ